โพธิยามุเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิสยันตุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโภคะเลอภิเสเกสยันสุชยมัง
นั่นล่ะมันไก่ มันเฮาถ่ายนี่นะมันไก่นี่นะค่อย
คะเล อปราชิตปัล เอสีเสปัท
ไก่หั่นน่ะ
วิโภคะเล
มันไม่เห็นขมิ้น
อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาปะ
ไก่ ไม่เห็น
ติสุนะขตังสุมังครังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทะขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะขินังปะทะขินังมโนกรรมังปะเนทิเตปะทะ ปะทะขินานิกตวานรพันตาเทปะทะขิเนชยันโตโพ มุเรสัก นังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิสยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโต ปะโมทาติสุนะขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุ ทังพระจาริสุปทะขินังกายกรรมัง วาจากรรมังปะทะขินังปะทะขินังมโนกรรม ปะนิทิเตปะทะขินาปะทะขินานิกตวานรพันตาเทปะทะขิเนชยัน โพธิยามุเรสักกยานังนันทิวัตโนเอวังทวะวิชโยโหหิสยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโภทะเลอภิเสเกสัพพพุท ธังอา
คาปะโตปะ ทาติสุนัข
ติ ตังสุ
มังค
รังสุปภาตังสุ ทิตังสุขโนสุโมโหโตจัสุเยตังพระมจาริสุปทะกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะกินังปะทะกินังมโนกรรมังปะนิทิเตปะทะกินาปะทะกินานิกัตตวานรพันตาเทปะทะกิเนชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิทะกินาปะทะ
ตาลเอาไปได้นี่
กินานิกัตตวา
โอ้ไปยอดถ้าไปไม่ได้บอก
นรพันตาเท
อธิษฐานเถอะจุดอก
ปะทะกิเนชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโห
หิชยานสุชยา
มังคะเรอปราชิตพันลังเกสีเส เกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโตปโมทาติสุนัขตังสุมัง
คลังสุปภาตังสุ
ติตังสุขโนสุโมโตจัสุเยตัง
ตอนนี้กำลังจะ
จาริสุปทา
ทำพิธีหยอดเงินนะคะ
กัมมังวาจาก
ใส่เงินนะคะ
ปะทากินังปะทากินัง
มโนกัมมังปะนิ
โตปโมทาติสุ สุมังคลังสุปภาตังสุ ติตังสุขโนสุโม โตจัสุเยตังพระจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมัง กินาปะทากินานิกัต
โอ้ยเชื่อนี้เฮ้ย เออ เชื่อนี้เฮ้ย
ยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร คะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปัทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโต ปโมทาติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุ ทิตังสุขันโนสุโมห
โอ้ยเอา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 ของพ่อของมันมาให้ง่ายมาจะ
โต จะสุยิ
แข่งแล้ว
ทังพระมจาริสุปทะกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะกินังปะทะกินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทะกินาปะทะกินานิกัตตวานรพันตาเทปะทะกิเนชยันโตโพธิยามุเลสังยานังนันทิวัฒโนเอวังสวังวิชโย วิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตาปันลังเก วิเสปะทวิโปคะเรอภิเสก อาคาปันโต ปะ สุนังคลัง ตังสุขโน ธรรมจา
เออดีก็ดีจัง โอ้โห นี่นะคะ นี่คือนะคะ ใส่เหรียญมีเหรียญมีอะไรนะคะที่เป็นมงคลนะคะก็ใส่ไปนะคะรอบพระพุทธรูปนะคะตอนนี้ก็นะคะ โอเคเลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จบคลิปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตามคลิปใหม่ต่อไปนะคะรอกับพระพุทธรูปนะคะ ก็มีการญาติโยมนะคะ ใส่เงินลงไปในปูนนะคะ จบคลิปแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ